คนนะครับ วันนี้ก็มากันต่อนะทุกคนนะครับ ก็นะครับมันเป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ นะฮะทุกคนนะครับ วันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราลงแบบเต็มระบบเลยนะทุกคนนะครับ เมื่อกี้ขออภัยที่เราไม่ได้ เมื่อกี้พื้นที่เต็มนะครับ ขออภัยที่พื้นที่มือถือเราเต็ม อัปเดตเพียงแค่ลดเวลาแค่ต้องลดเวลาพอพื้นที่เต็มนะครับ เออพื้นที่เต็มลงไปลบมาแล้วล่ะ แต่ไม่ต้อง เมื่อกี้พื้นที่เต็มก็ไปลบอะไรมา ก็ดีแล้วล่ะนะครับสงสัยจะถ่ายอะไรเยอะไปมันมันก็เลยพื้นที่เต็มเร็วใช่ไหม น่าจะใช่มั้งนะครับ แต่ลดเวลาเพราะว่าไงก็ประมาณนั้นแหละนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เป็นเวลาบ่ายโมงสิบนาทีแล้วนะครับเราก็ต้องบอกเวลาไปตามความจริงที่ มือถือมือมือถือมันรายงานนะครับ ถ้า มันบอกถ้ามันบอกถ้ามันถ้ารายงานผิดนี่ก็โอ้โห ตายห่าเลยครับ เพราะว่า มือถือผิดไปด้วยแล้วก็ผิดตามเวลาไปด้วยไง เออนะครับ ใช่ไหมนะครับ ยืนทำอะไรไม่รู้นะเออ ไหนจะยืนเล่นมือถือมั้งเห็นมือถือเขาจับอยู่ มั้งนะครับ โอเคนะครับ แดดตัวนี้นะครับแรงนะครับไม่มีเมฆแต่ก็ไม่ร้อนเพราะอะไรเพราะอากาศมันไม่ได้ร้อนนะครับอุณหภูมิก็สังเกตดูนะครับมีตาก็ดูนะครับ ยังคงจะหนาวไปอีกหลายวันครับบอกนะครับคาดว่ากลางเดือนกุมภา อันนี้นะครับอุณหภูมิที่เขารายงานออกมาก็คือ อุณหภูมิเฉลี่ยรายวัน นะครับ นะฮะทุกคนนะครับวันนี้วันที่สิบเก้ามกราคมนะครับ อีกนานอีกประมาณสิบเอ็ดวันจะถึงเดือนกุมภาของปีสองพันยี่สิบห้า อืมนะครับ อ่ะ รีบเข้าไปทราบพนันโอ้โหแดด ดูดิแรงมากครับ ดูนะครับแรงแรงนะครับแดดแรงมาก แรงมากนะทุกคนนะครับ แรงจริงๆนะครับแรงแบบตากแดดทีใช่ไหมโอ้โห ตีนไหมล่ะ โอเค ตอนนี้นะครับก็นะครับ ใบไม้ก็สั่นๆอยู่นะครับเพราะลมวันนี้นะครับ อยู่กับอยู่กับว่าปริมาณลมมันพัดพัดพาได้แค่ไหน เพราะช่วงนี้นะครับก็ให้ดูอุณหภูมิกับความเร็วลมไว้นะครับเพราะว่า มันก็มันก็สามารถบ่งบอกข้อมูลได้ถ้าหากอุณหภูมิอะไรถูกต้องนะครับ วันนี้อุณหภูมิก็ยังคงหนาวจัดนะครับ อุณหภูมิแบบไม่ร้อนด้วยนะครับหนาวแบบไม่ร้อนเลยนะครับ แบบไม่ต้องปวดไม่ต้องร้อนนะครับแบบ อยู่สบายนะครับไม่ร้อนนะครับ สบายทั้งวันไม่แบบไม่ต้องร้อน อุณหภูมิยังคงสูงขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับก็ ขอให้ทุกคนต้องดูแลสุขภาพกันต่อไปเพราะว่าวันอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นตั้งแต่ ห้าถึงสิบ องศาเลย ในช่วงกลางวันก็ร้อนเป็นปกติแต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ ปีนี้ก็อากาศดีนะครับ แต่ฝุ่น พี เอ็ม อาจจะเยอะหน่อยนะครับทำให้เกิดมลพิษได้นั้น ออกบ้านไปให้ใส่แมสทุกวันเพื่อป้องกันนะครับนั่นแหละเรายังไปออกข้างนอกยังใส่แมสเลยนะครับเพราะว่าป้องกันสุขภาพ เพราะถ้าเราป่วยขึ้นมาเราไม่อยากป่วยบ่อยนั้นก็ ดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดเพราะหลายคนหลายคนเขาก็ ตอนนี้เขาก็เริ่มใส่แมสกันแล้วนะเพราะฝุ่นมันเยอะ สภาพอากาศมันก็ยังคง มีแดดนะครับ เดี๋ยวบางวันแดดก็ออกเดี๋ยวบางวันก็ มีเมฆ นะครับ นี่คือสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในประเทศไทยวันนี้ วันนี้อัปเดตเพียงแค่ห้านาทีพอ นะครับ ให้ทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์ไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจของ Garden นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้บ้ากันแม่ของเราเลยขอบคุณครับ ช่วงนี้นะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพอย่างใกล้ชิดเพราะการดูแลสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งดังนั้นการดูแลสุขภาพต้องมายืนหนึ่งขอบคุณมาก ขอให้ทุกคนติดตามกันต่อไปขอบคุณครับ